สวัสดีค่ะ พบกับเข็มกับช่อง Drawing Story นะคะ วันนี้นะคะเป็น part 2นะคะ part ที่ 2 แล้วนะคะ ก็เข็มก็จะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ในการวาดตัวการ์ตูนชิบิแบบ 2 ส่วนนะคะ ก็มีวิธีขั้นตอนยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Drawing Story
นะคะใน part นี้นะคะ เข็มก็จะมาสอนทุกคนนะคะ เริ่มวาดตัวการ์ตูนแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เข็มก็จะวาดเป็นการ์ตูนนะคะ แบบ2ส่วนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เปิดหน้า Procreate ก่อนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเข้ามาเขาเรียกว่าหน้าแกลเลอรี่นะคะของ Procreate นะคะ เราก็เปิดเพิ่มชิ้นงานนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกขนาดได้เลยนะคะ แต่ว่าเข็มขอเลือกเป็นขนาด A4 ส่วนเพื่อนๆจะตั้งค่าขนาดหรือจะตั้งค่าขนาดใดๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เข็มขอเลือกสีนะคะ ตอนนี้นะคะ เข็มก็จะใช้สีเป็นสีดำนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะคะ มุมสุดนะคะ มุมขวาสุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ การเปลี่ยนสีแต่ละครั้งเพื่อนๆก็สามารถเช็คดูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ บรัชที่เข็มใช้นะคะ เข็มก็ใช้บรัชโมโนไลน์นะคะ ในการวาดนะคะ ต่อไปนะคะ เข็มจะเริ่มวาดโดย layer ที่1นะคะ เริ่มเป็นวงกลมนะคะ 2 วง เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆปัดไปทางซ้ายนะคะ เลือกสร้างซ้ำนะคะ แล้วก็กดตรงลูกศรนะคะ แล้วก็ขยับรูปของเรานะคะออกมาเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะ วงกลม2วงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆไปตรง layer นะคะ เพื่อนๆกด layer อันแรกนะคะ แล้วก็เพื่อนๆให้เลือกคำว่ารวมร่างค่ะ layer ที่1กับ layer ที่2เนี่ย มันก็จะมารวมกันแล้วนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ มันก็คือ1 layer แล้วนะคะ คือ layer เดียวกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วเข็มก็จะใช้เส้นตัดเลยนะคะ ตัดครึ่งวงกลมด้วยนะคะ วงกลมบนด้วยนะคะ ให้เข้ากึ่งกลาง วันนี้นะคะ เข็มก็จะวาดคุณครูผู้หญิงน่ารักนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตรง layer ของเรานะคะ เลือกตัว N นะคะ เลือกตัว N นะคะ ปรับสีความทึบให้เส้นอันเนี้ยอ่อนลงนะคะ แล้วก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะคะ layer นี้นะคะ เราจะเริ่มวาดโครงร่างของตัวละครนะคะ ให้เพื่อนๆเริ่มตรงนี้นะคะ จุดตรงนี้นะคะ ให้เส้นแรกไปถึงเส้นอันนี้นะคะ ให้มันเป็นแก้มตุยๆออกมานะคะ แล้วก็หัวนะคะ บลัดเราเปลี่ยนสีนะคะ เราเปลี่ยน เส้นหนานิดนึง เราก็ยึดตามโครงร่างเดิมของเราที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มวาดลำตัวนะคะ ใช้เป็นเส้นหนึ่งเส้น ทะแยงนิดนึงแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลำตัวนะคะ สองข้าง ต่อไปนะคะ ขานะคะ ขาตรงนี้นะคะ ตรงๆลงมาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปส่วนแขนนะคะ เข็มก็จะให้มันกางออกนะคะ แล้วก็วาดเป็นนิ้วโป้งของเรานะคะ ขีดตรงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเริ่มวาดนิ้ว อีกข้างหนึ่งนะคะ เข็มอยากให้มันเท้าสะเอวนะคะ เสร็จแล้วก็วาดนี้ลงมานะคะ เราก็วาดเส้นตัดตรงกลางนิดนึงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการปิด layer แรกไปนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นโครงร่างนะคะ ของตัวละครที่เราจะวาดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่เราจะใช้จริงๆนะคะ เราก็เบา layer ที่2ลงนะคะ ความทึบของแสงลงนะคะ แล้วก็ไปต่อใน layer ที่3นะคะ เพื่อนๆ เอาเมื่อกี้เข็มลืมวาดหูไปนะคะ ไม่เป็นไร เข็มวาดใน layer นี้ก็ได้นะคะ หูของตัวละครก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นตรงเส้นตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นตา จมูก แบบนี้นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะวาดทรงผมนะคะ ปื้ม นี่นะคะ เราค้างไปวกไว้ก่อนนะคะผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะวาดชุดก่อนนะคะ วาดชุดวาดแก้มไม่เสร็จ นะคะ ชุด เป็นชุดกากีนะคะ เป็นชุดของคุณครูนะคะ แล้วก็วาดตรงคอใส่ปกให้นิดนึง คุณครูก็จะมีบ้าง มีเส้นตัดกระดุมนะคะ เป็นเข็มขัด คุณครูก็จะใช้เป็นแขนสั้นนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะมีกระเป๋านะคะ สองข้าง ใส่กระโปรง ก็ใส่รองเท้าให้คุณครูนิดนึงนะคะ เราก็ดาบตามเส้นที่เหลือได้เลยนะคะ ว่าเป็นแขน เป็นมือนะคะ ตามรูปร่างที่เราวาดไว้ ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ตอนนี้ทรงผมแล้วนะคะ เข็มก็อยากให้ทรงผมของคุณครูมีลอนนิดนึงนะ แบบนี้นะคะ ต่อไปตานะคะ เวลาทุกคนวาด วงกลมนะคะ เวลาทุกคนวาดวงกลมนะคะ ให้ทุกคนวาดวงกลมแบบนี้แล้วกดค้างไว้นะคะ มันก็จะเป็นรูปวงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราใส่ขนตา คุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนไปที่ตัว S ตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนเลือกเป็นอิสระนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเขียนตรงนี้ ตรงรูปตาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกด นะคะ ตัวแม่ประแจนะคะ เลือกคัดลอกนะคะ แล้วให้เพื่อนๆกดวางค่ะ เพื่อนๆก็จะได้รูปนะคะ ออกมานะคะ ให้เพื่อนๆ ให้ดูตรง layer เพื่อนๆก็จะได้รูปตาออกมาอีกหนึ่ง layer นะคะ แล้วก็ไปตรงลูกศรตรงนี้นะคะ เลื่อนตาเรามาตรงนี้อีกข้างหนึ่งเพราะว่าตาของตัวละครเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราอยากให้รูปตากับรูปตัวละครเนี่ยอยู่รวมกันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเลือก layer แล้วกดรวมร่างค่ะ รูปตานะคะ ก็จะมาอยู่กับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็วาดปากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดตา layer ที่2นะคะ เป็นไงคะทุกคนสวยไหมเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ ทุกคน ก็เข็มก็อยากจะเก็บ layer ที่3ไว้นะคะ เผื่อว่างานเสียหายอะไร เราก็ยังมี layer รูปเส้นที่เราวาดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆปัดนะคะ สร้างซ้ำนะคะ แล้วก็เข็มก็จัดการล็อก layer นี้ไว้ก่อนเลยนะคะ ปัดล็อก แล้วก็ปิดตา layer นี้ไว้นะคะ เข็มจะเก็บงานชิ้นนี้ไว้ เสร็จแล้วเราก็สร้าง layer เปล่าขึ้นมานะคะ layer สามารถเลื่อนได้นะคะ ทุกคนจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่เข็มอยากให้อยู่ข้างล่างของ layer เส้นนะคะ ที่เราทำซ้ำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ให้ทุกคนไป layer เส้นของเราก่อนนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนกดเลือกตรง layer เส้นนะคะ แล้วให้เพื่อนๆกดอ้างอิงนะคะ เมื่อกดอ้างอิงแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลงมานะคะ เราจะทำการลงสีตรง layer เปล่านะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องสังเกตในรูปของเรานะคะว่าเส้นอ่ะมันชนกันไหมมันติดกันไหม ถ้าสมมุติว่าเส้นมันไม่ชนกัน สีของเราจะรั่วนะคะ เข็มขอเทสีตรงเส้นผมก่อนนะคะ เข็มก็เลือกเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วกดค้างแล้วก็ลากมานะคะ สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะอ๋อเข็มลืมให้ดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เวลาเรากดอ้างอิงใช่ไหมมันจะแยกเป็น layer ให้เลยนะคะ layer สีแล้วก็สีมันก็จะไม่หลุดออกจากกรอบนะคะ ต่อไปสีเสื้อนะคะ เสียชื่อเสียสีเสื้อนะคะ เราก็ลากมานะคะ เดี๋ยวย้อนกลับนิดนึงนะคะ สีมันเข้มไปประมาณนี้นะคะ เราก็ลงสีนะคะเพื่อนๆ ต่อไปบ้างนะคะ บ้างก็จะเป็นสีส้มนะคะ นี่ออกสีชมพู รองเท้าก็เป็นสีดำ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เข็มก็จะเปลี่ยนบรัชแล้วนะคะทุกคน เข็มใช้เป็น air brush นะคะ เลือกอันฟุ้งๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะ เปลี่ยนสีชมพูแล้วก็ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เข็มไปตรง บรัชอันเดิมของเรานะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมคะทุกคน ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ 1รูป หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียในการวาดรูปและลองฝึกดูนะคะ ว่าจะได้แบบสวยแล้วก็เป็นสไตล์ของทุกคนได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เข็มก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปลองฝึกวาดแล้วก็วาดรูปออกมาได้นะคะ แล้วก็ใครที่ลองฝึกวาดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้เข็มดูด้วยนะคะ และใครนะคะที่ติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ในกลุ่มของเราเลยนะคะสำหรับ part หน้านะคะ เข็มก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ในการวาดตัวการ์ตูนแบบ 3 ส่วนนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ